สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game อาโอ วี ครับ แต่ว่าคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับการเล่นนะ คลิปนี้จะมาสุ่มลูกแก้วสีทองครับ เพื่อเอาผลึกกาลเวลานะ เพราะว่าผมอยากได้สกินของกิลเดอร์นะครับ ที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ย รอบนี้เราเติมมาจนครบ ลูกแก้วทอง สิบ เม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรบ้างนะ จะเกลืออีกหรือเปล่านะครับ อย่างที่รู้ๆกันว่าเกม อาร์ โอ วี เนี่ยคือแจกเกลือให้กับผู้เล่นเยอะมากๆนะครับ จนตอนนี้เนี่ยก็คือค่าไตน่าจะขึ้นเยอะแล้ว <laughs> น่าจะเป็นโรคไตกันแล้วนะ ชิงแบบนี้ไม่มีผลนะทุกคนมันเป็นแค่แอนิเมชันนะครับ แต่ผมก็จะไม่กดข้ามแหละผมก็จะลุ้นไปอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ได้เพชรแดงนะ โอ้โห ชิงซะเยอะเลยได้อะไรอะอ่ะก็ไม่ต่างจากเมื่อกี้แต่จะชิ่งทำไมเนี่ย <laughs> มันจะชิ่งทำไมก่อนชิ่งให้ตื่นเต้นเพื่อเนี่ย ดูดิ มีกราฟิกด้วยนะ อ่ะ มาดูซิ อือหือยังสวยครับ ผลออกมาคือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหรียญ นี่ครั้งก่อนผมสุ่ม อ่า ลูกแก้วปกติใช่ไหม มันบอกว่าลูกแก้วสีแดงใช่ไหม ผลึกสีแดง เออ มันจะออกมาตอน อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะออกมาประมาณ หนึ่งในร้อยนี่แหละนะ สรุปคือไม่ใช่ครับ แล้วอันนี้ล่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว มีแต่เกลือ เกลือทั้งนั้นเลย